เอาเอาเฮ้ยบัตรเขาโอ้ยโอ้ยเกือบตุยโอ้ยละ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 ไปก่อนหนุ่มเราช่วยไปก่อนอ้าอีกแล้ว เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้กำลังมานี่เอาเฮ้ยไม่ตุยเอาเฮ้ยบัตรเขาให้เอาโคโนมาเอาเป็นไงเล่าพ่อหนุ่มรอมาจากไหนเนี่ยโอ้โห ก็สวัสดีนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกาะสวรรค์นั่นเองส่วนเกมนี้เราจะมาเล่น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง กับ แม็ก เจ็ดเซเว่น นั่นเองจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยทุกคนแล้วก็พักแบบมั่วๆไปด้วยไป
Double kill.
เปินแห่นแน่ อันนี้เราก็ตัดมาเป็นที่ตรงมิมาสกิอ้าอีหนูขับมาจอดอะไรตรงนี้ล่ะเป็นไงแล้วก็ตุยไปสิโฮ้ยไม่ดูหน้าดูหลังเลยนะ
Triple kill.
โอเคโทษทีนะเพื่อนขอไปก่อนฮ่าฮ่าเพื่อนเรามาตุยตรงนั้นอันนี้ก็จะขึ้นมาทำไมตรงนี้เนี่ย
Quadra kill.
โอ้โหข้างหน้าตักวงเตรียมเลยแบบนี้จะรอดไหมล่ะฮะ จะรอดไหมล่ะนี่ โอ้ยเอาเฮ้ยฝั่งนั้นก็กดตันเอายังไงตั้งไอวอลไป จะรอดไหมนี่ตั้งไอวอลแบบชุยๆ <laughs> เอ้ยไอ้ข้างบนก็กดจังเลยมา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  มาวัดกับข้านี่ มาเลยดีกว่าเอาไอเราก็นั่งพันยาไว้ทั้งนานมันก็ไม่กล้าเข้ามาเอานะหรือว่ามันก็เหลือคนเดียวหรือเปล่า มานี่มานี่มานี่พ่อหนุ่มหล่อมานี่เร็ว นี่ไงโอ้โหนี่ไงมันกดตันเราแล้วมันกดตันเราแล้ว ไม่เป็นไรเราตั้งเอาวอลเข้าไปตั้งเข้าไปเป็นไงล่ะเอาเฮ้ยไอเราก็ใช้ไอวอลเปิงซะด้วยสี่ประเด็นมันอะ เรามากับ เอ เค กับ แม็ก เจ็ด นะฮะทุกคนนะเกมนี้นะ เรามาดูกันว่าจะเอาอยู่ไหมโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไงเล่าโอ้ยเอ้ย เอาไงเอายังไง เอายังไง มันก็รับมองมอง ไม่กล้าเข้ามา ไม่กล้าเข้ามาเฮ้ยไอ้หนูไอ้หนูทำอะไรหนูเอาเอาเฮ้ยบัตรเขาโอ้ยโอ้ยเกือบตุยโอ้ยละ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 
Dominating.
เป็นไงล่ะขวัญไอ้ขวัญมาหันแน่เกือบไปแล้วไม่เล่าเรา เกือบเลยจริงๆนี่คือหมด โอ้ยฝั่งนู้นก็งับให้งับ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  นี่เป็นไงล่ะไอ้เพื่อนขอบคุณฉันหน่อยฉันช่วยนะเนี่ยเออเป็นไงเล่า โอ้โห วงก็จะไปจบตรงไหนวะเนี่ย
Unstoppable.
เอ็ม โฟร์ กับ แม็ก เจ็ด นั่นก็ได้อยู่นะ โอเคนะทุกคนดูไปเข้าวงกันดีกว่า
Rampage.
ไปเพื่อนขับรถมารับเฮ้ยไปเลยแล้วไปกันต่อโอ้โหฝั่งนั้นก็กดยับเลย ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคนดูนะฮะ เออโอเคป่ะคนดู เอ้ยเป็นไงล่ะอืมเอ้ยเอ้ยคนนี้ก็ ดูทรงแล้วเราจะรอดหรือเราจะตุยเนี่ยฮะ กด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 ตอนนี้ก็เหลือสองสองนะ ไอเราก็เรียนไม่ตึงซะโดยสี่ประเด็นอ่ะ เราเรียนไม่ตึงเราก็ทำอะไรไม่ได้ ความผิดพลาดคนเราไม่เหมือนกันนี่อ่ะเออ เออเออเบ้าอ่ะอ่ะอ้าวดีนะมิโคโน่ไม่ตุยอ้าวถือปืนไปด้วย เอาเฮ้ยเกิด เอาชาโดตุย ชาโดชุบตัวเองเอาพี่ก็ตุยอ้าวจบแล้วคนดู ภารกิจเราไม่สำเร็จนะฮะเจอกันคลิปหน้าจ้า